ละ ก็ขอกราบ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนายเฟรดดี้วันนี้ออกมา โอ้หลังจากการรอคอยตั้ง2 สัปดาห์ นะครับ เราจะกลับมาแข่งกันอีกแล้วในเพโตพี่นาหรือกองทัพหนอนของพวกเรา แต่ตอนนี้กองทัพเราเนี่ยก็สามารถอัปเกรดปืน missile launcher ให้เป็นเวล 3ได้แล้ว ในที่สุดนะครับ เราก็ได้ Yes sir ตอนนี้เราก็ได้ missile ของเรามาแล้ว เราจะไปลุยกันต่อในด่านต่อไปนะครับ ด่านนี้ Spooky level 9โอเคไป ผมคิดว่าเราได้ไหวนะ ไปกันเลยครับ โอเคก็เป็นด่านธรรมดาเนาะ <coughs> โอ้ย แม่ ไม่ได้กลับมานาน พรุ่งนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ดูดิ น่าเกลียดว่ะ ไหนขอลองทดลองทหารใหม่ของเราหน่อยว่า จะเป็นยังไงครับ ไป ไปครับเขาลุยกันไปแล้วครับ โอ้โหตอนนี้ เฮ้ย เก่งอยู่นะครับเนี่ย ว้า ผมว่าผมต้องส่งตัวแท้งไปหน่อยละ นี่ครับตัวยิงระเบิดของเรา แล้วก็ส่งตัวแท้งไป ตัวแท้งแบบชั่วคราวนะครับ ไม่ได้แบบตัวแท้งยาวนะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตรงตอนครึ่งเลย ตอนนี้แล้วก็มาถึงช่วงสงครามเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ส่งหนอนทหารสุดแกร่งลงไปแล้ว เป็นทหารที่แกร่งมากๆนะครับ บอกแล้ว missile กินกันละนาวครับ กินเข้าไปครับกินกันเข้าไป โอ้ย กินเข้าไปโอ้ย เอื้อ ครับเป็นไงโคตรแรงครับ แต่ว่าเป็นพลังขาเบยขาเบย Easy มานะครับในการด่านนี้เป็นด่าน Spooky Level 10ขอให้โชคดีทหาร มา ดูดิมันยากแค่ไหนกันเชียวไหนดู Go Challenge หน่อย โอ้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราผ่านแบบไม่มี Go Challenge ก่อนนะครับ ผมคิดว่า Go Challenge ด่านนี้ได้ยากไปเนาะ ส่วนตัว นะครับด่านนี้ได้ยังยากผมควรเลยผมไม่รู้ว่าตัวอะไรจะโผล่มาแล้วบ้านมันใกล้แตก ดูก่อนว่ามันส่ง Holy moly โอ้ โหตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งนี่ทหารแท้งชั่วคราวนะครับ ออกไป เพื่อไปสกัดมัน เอาไว้สกัด ความชั่วร้ายสิ้นไปตราบยังมีลมหายใจ ไม่ได้ค่อยได้เก่งฮะเราใช้ทหารแบบ ชั้นต่ำอะ เราเอาพิษมันเจาะด้วยนะครับเราเอาพิษ เพื่อมันเจาะไอ้พวกนี้โดยเฉพาะชึบ เจาะเกราะ เขาเรียกว่าเจาะเกราะ มีกันไหม อย่าไหวนะอย่าไหว เดี๋ยวเรา speedrun เลยฮะ อุ้ย ทหารคนนี้มันอะไรกันเนี่ยโคตรร้ายเลย โอ้เลยครับแย่แล้วครับตอนนี้ทหารเรา ต้องส่งตัวแท้งแบบชั่วคราวไปอีกหนึ่งตัวครับ แบบชั่วคราวจริงนะครับเพราะว่าต้องการความเร็วที่จะไปแท้งแทนนะครับ ชุบชุบชุบ เฮ้ยตัวนี้แหละความเร็วสูงมากเฮ้ย อุ้ยเขามารับ damage แทนครับแต่แค่แป๊บเดียว ฐานมันจะแตกแล้วทุกคน เฮ้ย แตกแล้ว เฮ้ยด่าน10 easy ขนาดนี้เลย มาดิมาบอสนะครับ ดูนะครับ อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยยิงครับยิงมันยิงไปเข้าไปทุกคนยิงมันยิงมัน อย่า ลาซาเกโยเฮ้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 ยอะไรเนี่ย กำจัดความชั่วร้ายให้สิ้นไปตราบที่ยังมีลมหายใจ คน ตะลุยยอตราบที่ยังมีลมหายใจ กำจัดความชั่วร้ายให้สิ้นไป กำจัด พวกมันให้สิ้นไปตราบที่ยังมีลมหายใจ โอ้ยโอ้ยมันตึงมากแต่มันตึงไม่เท่าจรวดเราครับ โอ้กระจอก ทำละทำละอุ้ยนี่ เย้เลยสุดเราก็ชนะด่าน10ของสปูเก้แล้ว บอสกระจอก yes โอ้ ตื้อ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  โอ้ ทำไมผ่านง่ายจังวะหรือเราอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเรามี5นะครับเรามี5ใช่เรามี5แล้ว พวกคุณคิดว่าเราควรจะอัปเกรดมันหรือไม่หรือไม่ควรอัปเกรด เดี๋ยวรอความคิดเห็น <laughs> หรือจะเอาแบบเกรดอันนี้ดีวะถ้าอยู่ เนี่ยวันนี้โอกาสได้ของแร เพื่อเศรษฐกิจที่ดี นะครับ โอ้ ต่อไปครับเราได้ skin อะไรมาครับเนี่ย เดี๋ยวใกล้จบ part แล้ว ได้ skin Spooky มาไหนดูสิทำอะไรได้ บวก5 damage บวก5 health ลดโอ้โหไม่ดีไม่ดี อ่ะ ผมจะไม่ค่อยได้แล้ว skin เดี๋ยวละ skin ทำอะไรได้ กาก อ่ะกาก เดี๋ยวเนี่ย คูดูเนี่ยคูดูด โอ้ยดีดีดีแต่ลบ speed แมว อ่ะที่ผมเคยใช้นะครับจะเป็น skin แมงมุมเนาะ spider web นะครับบวก damage นี้ก็เป็นหนอนที่โคตรจะโกงเลยนะครับ ดูดิ เนี่ยบลอนบวก5 damage บวก5 health บวก แบบโคตรโกงอะแบบโกงที่สุดแล้วอ่ะ เดี๋ยวหาหนอนตัวอื่นก่อนเผื่อมันอาจจะโกงกว่าหนอนผมตัวนี้นะครับที่ผมใส่ skin อยู่ อันนี้ก็บวกแบบ damage เน้นๆโอ้ ก็ดี ไอ้เนี่ยนี่คืออะไร อุ้ย ไอ้นี่เป็นเน้นเกราะเป็นเน้น speed นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเน้น speed ป่ะ เออ ใช่ <coughs> โอ้ยใกล้จบ part แล้วนะวะ เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เราจะมาอัปเกรดเจ้านี่ก่อนจบ part แล้วมาทดลองกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โคตรเท่อะเดี๋ยวลองใน test zone ดิ อยู่ นี่ครับ อยู่ไหนวะ นี่ไง เดี๋ยวลองใส่กับตัวที่มีไม่มีเกราะดิ แบบขาเดียว ตึ๊ดตึ๊ดโอเคครับกี่อุ้ยลูกเดียวแรงไหม ไม่เห็นแรงเลยโคตรแรงมากเอาตัวแบบเกราะหนามาเลยเนี่ย เกราะหนาเลยอ่ะ อุ้ย ตัวอุ้ยทีเดียวตายกันเกราะหนาแบบนี้เนี่ยผู้ชม ยิง อุ้ยไม่เห็นแรงเลย อุ้ยแต่เราเคลียร์หมดก่อนเออเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบระหว่าง อันนี้นะครับ เป็นแบบ เกราะแบบเต็มตัวกับแบบยิงแบบสามอันนะครับ อุ้ย ดีกว่าแล้วเราลองแบบเนี้ย ทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นวะ มาเดินเดินเดินมาสู้กันมามามา ชุบชุบชุบ แรงมากโอ้ย โอ้ยนี่แหละความหวังความหวังทุกคนความหวังของประเทศชาติ โอเคแต่แล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่คืออะไรวะเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ลาก่อน Goodbye everyone อู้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 